สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา พาทัวร์โรงเรียนไทยนิยมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่รอผู้ปกครองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถของคุณครูนะครับ
ประชาบาลสำคัญนามกูบแดง
นี่ก็เป็นโรงพยาบาล
ต่อมาแปล
ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วแรกของโรงเรียนนะครับรั้วที่ 2ของโรงเรียนแล้วก็จะเป็นข้างหน้าเข้ามา
งชื่อไป ให้ยิ่งดี ประชาบา ลอนุสาวรีย์
ก็เป็นที่รับน้ องป.3 นะครับ
เปลี่ยนอีกทีพร้อมใจชื่อไทยนิยม เริ่มการสอนสอนการชั้นประถม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลของโรงเรียนนะครับหรือสนามหญ้านั่นแหละ
อนุบาลมัธยมอบรมอาชีพรีบปรับปรุ
ก็จะมี สแตนด้วยนะครับ
งมุ่งไปในกิจกรรม หลักบริหารนั้นมีระบบขั้นตอ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผักไฮโดรโปนิกนะครับ
น อาท
ที่
รทุกสิทธิ์ด้วยจิตเมตตา
เป็นสาระเพิ่มเติมนะครับ ที่ช่วยกันปลูกของม.3
ชื่อกระจายทั่วไปในหมู่ประชา
แล้วก็ม .2 นะครับ กิน
ว่าศึกษาให้ดีที่ไทยนิย
เห็นอย่างนี้กินได้หมดเลยนะครับ
ม
แล้วก็เอาไปขายสร้างกำไร
ท่านจอมพ ล
ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ป พิบูลสงครามคือผู้นำคำจุนและทำให้เกิดสถาบัน
นี่ก็เป็นที่ทิ้งขยะนะครับ
มุ่งมั่นปั้นให้คนดี ประชาบาลสำคัญนามกูบแดง ต่อมาแปลงชื่ออนุสาวรีย์ ปัจจุบันนักเรียนมากมายมี ต่างได้ดีเพราะไปจากไทยนิยม ประชาบาลสำคัญนามกูบแดง ต่อมาแปลงชื่อไปให้ยิ่งดี ประชาบาลอนุสาวรีย์เปลี่ยนอีกทีพร้อมใจชื่อไทยนิยม เริ่มการสอนสอนกันชั้นประถม อนุบาลมัธยมอบรมอาชีพรีบปรับปรุง
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองจากชั้นม .3 นะครับ
มุ่งไปในกิจกร รม หลักบริหารนั้นมีระบบขั้นตอน
เป็นวิวสวยๆจากโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์
มุ่งอาทรทุกสิทธิ์ด้วยจิตเมตตา
นี่ก็เป็นม .3/7
ชื่อกระจายทั่วไปในหมู่ประชา
ตรงนี้ก็มีที่
ว่าศึกษาให้ดีที่ไทยนิยม
ดึงธง นะครับ
ท่านจอมพล
ก็รูปภาพพระมหากษัตริย์
ป. พิบูลสงคราม
ตรงนี้ก็จะเป็นสวน
คือผู้นำค้ำจุนและทำให้เกิดสถาบัน
ดอกไม้ของโรงเรียนนะครับ
มุ่งมั่นบันให้คนดี ประชาบาลสำคัญนำผูกแด
ส่วนตรงนี้ก็เป็นธนาคารออมสิน
ง ต่อมาแปลงชื่ออนุสาวรีย์ปัจจุบันนักเรียนมากมายมี
ของโรงเรียนนะครับ
ต่างได้ดีเพราะไปจากไทยนิยม
ตรงนี้ก็เป็นสระ ขนมอบนะครับ เลยซื้อขนมแล้วก็ อาหารได้ ตรงนี้ก็ เป็นที่ทานอาหารของเด็กนักเรียนนะครับ
ประชาบาลสำคัญนำผูกแดง
อันนี้ก็เป็นที่ทานอาหารของคุณครูนะครับ
ต่อมาแปลงชื่อไปให้ยิ่งดี ประชาบาลอนุสาวรีย์ เปลี่ยนอีกทีพร้อมใจชื่อไทยนิยม เริ่มการสอนสอนกันชั้นประถม
ตรงนี้ก็เป็นลานอเนกประสงค์ของโรงเรียนนะครับ
อนุบาลมัธยมอบรมอาชีพ
ขอบคุณที่รับชมลานะครับสวัสดีครับ
รีบปรับ